นี่คือเป้กันน้ำที่กันน้ำที่ดีที่สุดนะครับ ที่ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วล่ะในตลาดณปัจจุบัน ก็คือตัวแบรนด์ ORTLIEB นะครับ ตัว Atrack 35 ใช้แค่35 ลิตรนะฮะ ทำไมผมถึงกล้าพูดคำนี้ ผมว่าไม่น่าจะมีเป้ใบไหนนะครับ ที่สามารถเก็บลมภายในเป้ได้ โดยไม่ต้องใส่ของ นี่คือรูปทรงตอนที่ยังไม่ใส่ของนะครับ นี่คือรูปทรงเขา ดูก่อน นี่คือในเป็นลมนะครับ นี่คือลมทั้งใบเลย นี่ครับ ลมทั้งใบเลยครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ว่าเรื่องกันน้ำอย่างเดียวนะครับ เขาก็มีระบบ safety หลังนะครับ นี่ครับ ให้ดูด้านข้าง นี่ครับ ตัวปรับหลังนะฮะ ปรับหลัง คุณจะหลังสั้นหลังยาว สันหลังสั้น สันหลังยาว ได้หมด ครับ ตัวนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าซิปเขา กันน้ำ 100% เป็นซิปกันน้ำ นี่คือรูปทรงตอนที่ยังไม่ใส่ของนะครับ นี่คือผมลองเป่าลมเข้าไป เห็นไหม โอ้โห ไม่ลงเลยครับแทบไม่ซึมเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าถ้าเราปล่อยลมมันเป็นยังไงข้างใน เดี๋ยวเพื่อนไม่เชื่อว่าข้างในไม่มีอะไรเลย นี่ไงครับ ข้างในเขาครับ แทบจะไม่มีอะไรเลยครับ แต่สามารถเก็บลมได้ เอาง่ายๆว่าใบเนี้ยเหมือน เป็นถุงลมใบหนึ่งเลยแหละ พอเขาล็อกซิปตัวนี้เสร็จอะไรเสร็จ เขาก็จะแบบ ผมบีบให้ดูนี่ดูดิ เนี่ยแฟบเลย ผมเลยยกให้ตัวเนี้ย เป็นกระเป๋าเดินป่าสำหรับสายลุยสายแบก สายบุก ไม่ว่าป่าไหนครับที่มีฝนมีน้ำ ก็เอาเป็นทำเป็นห่วงยางได้เลยครับเอาเป็นห่วงยางลอยตามน้ำได้เลย เห็นไหมข้างในไม่มีอะไรเลยเมื่อกี้ที่เป็นป่องๆครับอย่าลืมนะครับ อยากได้กระเป๋ากันน้ำดีๆ ที่กันน้ำได้จริงๆ 100% โดยไม่ต้องพึ่ง flysheet ไม่ต้องพึ่ง rain cover ตัวนี้เลยครับ ORTLIEB นะครับ ใครสนใจทักมาได้นะครับตัวนี้ประกัน 3 ปี เอ๊ะ3 ปีหรือ 5 ปีเดี๋ยวขอเช็คอีกรอบหนึ่ง นะครับ